สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้จอยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีชายหนุ่มข้างๆกายนี
แน่นอนก็วันนี้เห็นพี่จอยมาเที่ยวกาญจนบุรี
่ เหรอ
ผมก็กระโดดมาจากกระบี่เลยมาหาพี่
โอ้โห ว่ายมาเลยใช่ไหม
ว่ายมาเลยเป็น
มีทะเลผ่านมาถึงกันด้วยเหรอ
เอาเขามีทะเลแหวกมาถึงกาญจนบุรีเลยเห็นไหมคือในกรณีพิเศษพิเศษแบบนี้อยากจะพาพี่จอยเที่ยวหรือให้พี่จอยพาผมเที่ยวที่กาญหน่อยนะ
อ๋อเหรอ ในงานเราก็จะเที่ยวกันไปเป็นคู่ค่ะ งั้นเดี๋ยวตามเราสองคนไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ เราสองคนค่ะมาอยู่ที่บ้านชอช้างชลาค่ะ แล้วทำไมถึงมีบ้านแห่งนี้เพื่ออะไร
ครับ ครับไปเลยครับ
และตอนนี้นะคะจอยกับน้ำแข็งค่ะ ก็มาอยู่กับคุณหมอสามารถแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งสำหรับบ้านชอช้างชลาเลยนะคะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
จะดูแลช้างที่ในวัยที่ปลดระวางที่บาดเจ็บที่พิการจากการทำงานหนักมานะครับ
อืม
โดย เราก่อตั้งขึ้นมาเป็นมูลนิธิที่ใช้สำหรับ รองรับในกรณีของช้างที่เวลาปลดระวางเวลาไม่ไม่ได้รับการดูแลคิดว่าโครงการนี้น่าจะทำแล้วมีประโยชน์ต่อสังคมต่อช้างเองด้วยนะครับ
การดูแลไม่มีคนดูแล เอาละค่ะตอนนี้ค่ะจอยกับน้ำแข็งนะคะ ก็เตรียมพร้อม
ครับที่จะเอ่อมาขนสับปะรดครับมา
เพราะว่าช้างเขาจะกิน เรียกว่าทั้งวันทั้งคืนเลยก็ว่าได้
กินทั้งวันทั้งคืนและนอนแค่สองชั่วโมง
เออนอนนิดเดียว
แล้วเราลุยเลยขนเลยดีกว่า
ไป
ไป
ขนพี่ก่อนนะ
เอา
ได้
ใช่ครับ
ครับ
ไปได้หมดทุกอย่างเลยฮะ
มาเลย
อ่า ได้ไหมครับผมว่าช้างได้ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยช้างเนี่ยมันกลางคืนมันก็กินคือมันต้องขนลงไปประมาณหนึ่งรถอีแตนนะครับนี่รถอีแตนอยู่ด้านหลังแล้ว
ก็ไปการขนอาหารไปให้ช้างนะคะ นี่ก็เราก็ฝีมือเรากับพี่ๆควานแล้วก็พี่นักท่องเที่ยว
พี่ฝรั่ง ครับ
นะ ได้หนึ่งรถอีแตนแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะพาอาหารไปให้ช้าง
ได้แล้ว ไปไปข้างล่างครับ เขาจะช่วยกันไป
ค่ะหรือว่านักท่องเที่ยวถ้าเกิดอยากจะทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็คือการทำบุญโดยใช้แรงของเราเนี่ยช่วยช้าง
ถูกต้องครับ
ปัจจุบันตอนนี้ก็มีช้างที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะรับดูแลเขาไปจนตลอดชีวิตเป็นลักษณะของพิการหรือว่าตาบอดหรือว่างาอาจจะโดนตัดก็อย่างกรณีของ
อ๋อ อืม
ที่ได้ลมไปเมื่อวานนี้อันนั้นก็จะ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างกรณีหนึ่ง
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะเรียกว่าจอยกับน้ำแข็งก็มาในวันที่น่าเศร้าเพราะว่าเนื่องจากว่าเห็นว่ามีช้างล้มเมื่อวานนี้
เนื่องจากสภาพร่างกายของเขาเนี่ยเขาเป็นช้างที่ค่อนข้างอายุมากแล้วก็บาดเจ็บมาก่อนก็คือเขาโดนมวยลักตัดงาแล้วก็มีการติดเชื้ออยู่อยู่ภายในนะครับ ทำให้เขาเนี่ยสภาพร่างกายเขาอ่อนแอซึ่งก็เป็นเป็นมาอย่างต่อเนื่องมานานแล้ว
โอ้ย
ครับจนกระทั่งเนี่ยเมื่อวานเขาก็ได้ล้มลง คือคนที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่ก็จะเห็นก็จะรู้จักปลาร้าเป็นอย่างดีเลย
ชื่ออะไรนะคะ
ปลา
ชื่อปลาร้า
โถปลา
Lara was for us a very special elephant. You see all the elephants, and it is nice that we have a ceremony like today. But everybody is a little bit crying in his heart.
I've been watching him every day, feeding him and trying to become friend with him. But now it doesn't hurt anymore.
ขอให้เขาได้ไปสู่สุคติ
อ่าครับ
นะฮะชาติหน้าเกิดมาก็อย่าได้กลับมามีความทุกข์ทรมานแบบนี้เลย
ที่เรากำลังทำกันอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวด้วยนะ
ใช่มีชาวต่างชาติมาทำ
เขาก็ให้นักท่องเที่ยวมาช่วยกันทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยพี่ควานเนี่ยแหละเขาก็จะทำกันเอง
ใช่เพราะว่าตัวไหนที่เคี้ยวไม่ได้เนี่ยก็ต้องกินแบบนี้แหละครับพอมันเย็นเนี่ยเราก็จะแบบมาทำอย่างนี้ครับ
ปั้น
ปั้นให้เป็นลูกๆอย่างนี้แล้วแต่ละก้อนนี่ก็จะใส่แคลเซียมห้าเม็ดคนเนี่ยจะกินอ่าครึ่งเม็ดเท่านั้นแต่ช้างเนี่ยจะกินเป็นสิบเท่าก็คือห้าเม็ดนะครับเต็มๆและอันนี้อะไรนะพี่
ค่ะ จ้ะ วิตามินบีรวม
วิตามินบีรวมสิบเม็ดครับอันนี้ให้ช้างครับ
แล้วก็คุณยายต้องกินยาแล้วก็ไม่มีฟันแล้วด้วย ถ้าท่านผู้ชมนะคะ สนใจก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากจะมีช้างแล้วบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยก็สวยงามมากๆ แล้วก็เย็นสบายมากเหมือนที่เราสองคนกำลังนั่งอยู่นี่ เห็นธรรมชาติต่างๆแล้ว ก็เลยมีที่พักแนวๆค่ะ
ไปพร้อมๆกับผมกับพี่จอยนะครับไปดูกันครับว่ามันแนวยังไง โอ้
โห
ก็คือความพิเศษของมันเนี่ยแบบ เป็นเหมือนตอไม้อะเขาก็เรียกว่าแบบบ้านต้นตออ่า และอีกพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมยืนอยู่ตรงนี้พี่พื้นบริเวณนี้ครับ
ค่ะ
เป็นไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้ต้นเดียว
ต้นเดียวเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยคือต้นเดียวคือใหญ่ต้นใหญ่มากครับ
เออจริงๆ โห
ตัวผมอะ
เขา
ร้อยแปดสิบครับ
เออร้อยแปดสิบแล้วก็เอามืออีกเอามืออีก เอามือยาวๆเลย เออ
มาบเป็นประตู
อ๋อเป็นประตู
หนัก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  หนัก
เออหนักจริงๆ
เห็นไหมมันแบบเคยใช้ไม้อะอย่างพื้นก็เป็นไม้แผ่นหนึ่งอันนี้บริเวณนี้ก็เป็นไม้แผ่นหนึ่งแล้วก็ เฉือนเข้าไป
ทุกอย่างเป็นตอไม้
ถูกต้องครับ
ที่เขาจะทิ้งแล้วแหละ เขาจะเอาทิ้งด้วยกันไปเผาเผลอโอ้
เผาเผาทำถ่านทำถ่านแล้วทำอะไรที่แบบ
ใช่ ไปซื้อตอไม้ต่างๆมา แล้วก็เอามารวมกัน
แบบแรกที่เราพามาดู
นี่ข้างหลังเรา บ้านแต่ว่าเป็นทรงสูง
เขาเรียกว่าแบบ
อ๋อ
เป็นบ้านหนีน้ำท่วมจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาใช่ฮะเป็นบ้านที่สร้างขึ้นจากแนวคิดที่ว่าเอ้ยบ้านฉันน้ำท่วมเอาไว้บนต้นไม้แล้วกันบ้านอะไรอย่างงี้
อันนี้น้ำท่วมเหรอ เออจริงค่ะคุณ อ๋อ
เออแปลกดีแปลกดี
ไปอีก
อ๋อเห็นไหมหลังนี้สูงสุด
ต้นไม้ไม้แผ่นหนึ่งแล้วก็มาเหมือนเฉือน
ใช่
ทำมาเป็นประตู
ถูกต้องฮะ
แล้วก็ความหนา ความหนาของประตูก็คือความหนาของเนื้อไม้นั่นแหละ
ถูกต้องครับเปิดแล้วนะ
เปิดเลยจ้ะ ดูดิ โอ้ยข้างในก็เป็นไม้แม่หมดเลยอ่ะ
โอ้โหพี่จอยเป็นไงข้างใน
อืมก็เรียกว่าความสะดวกสบายก็ครบครัน
ครบครันครับ แต่สำหรับครอบครัวที่ชอบการผจญภัยอะไรแบบนี้นะเหมาะเหมาะมาก
ใช่
ที่แบบชอบแบบเอ้ยอยากมีบ้านต้นไม้ไม่ต้องทำเองมานี่
มาถึงตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เรียกว่าแนวไม่ใช่เล่น
ใช่ครับ แนวมากคือเนี่ยเห็นเลยครับเป็นหินหินเป็นเอ่อเป็นเหมือนถ้ำเป็นโพรงนั่นแหละนี่คือเป็นบ้านถ้ำครับ
โอ้เหมือนฟลินสโตนน่ะเออมนุษย์ยุคหิน
หินโซนใช่แล้วความพิเศษของ ของนี่คือมีชั้นใต้ดินด้วยแล้วก็ใช้สีที่เป็นเอ่อเป็น ดูเป็นหินหินเก่าๆเป็นยุคฟลินสโตนที่พี่เขาบอกนะครับเห็นไหมเจ๋งดีแปลก
และทั้งหมดนะคะที่เมื่อกี้จอยกับน้ำแข็งพาไปค่ะถือว่าเป็นความแปลก
ครับ แปลกมาก
แหวกแนวถ้ำผาทาซานรีสอร์ท
ๆรีสอร์ทใช่เป็นที่พักที่แนวแนวอีกที่หนึ่งนะครับก็น่าสนใจทีเดียวที่นี่
แปลก ใช่ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราก็แวะเวียนมานะมาเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติมาแล้ว
ใช่เราไปที่ไหนเนี่ยมีน้ำตลอดเฉียดเฉียดน้ำ
เอ อ นี่คราวนี้ลงน้ำเลยไหม
ที่ โหที่ต่อไปลงน้ำเลยเหรอพี่
เออ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่บ้านพี่สอนน้องค่ะที่เคยมาแล้วที่เนี่ยครั้งหนึ่งสำหรับที่นี่นะคะก็เหมือนการแบ่งปันให้แก่กันเป็นการจุดประกายเล็กๆค่ะของพระรูปหนึ่งนะคะซึ่งท่านเนี่ยคิดว่าอยากจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม
โอ้ดีมากเลยพี่
อืม ค่ะ
ผมควรจะมาให้หลวงพี่เขาสักนิดหนึ่ง <laughs> อบรมผมสักหน่อยหนึ่ง
สอนใช่ไหมอบรมสั่งสอน ใช่ค่ะแล้วก็น้องๆเนี่ยกิจกรรมยามว่างของน้องๆก็จะมาร่วมทำกิจกรรมต่างๆกัน
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็ได้รับฟังคำสอนจาก
ครับ
พระมาโนชนั่นเองนะคะ
อืม
สำหรับวันนี้เราก็มีกิจกรรมที่จะทำกันด้วยเหมือนกัน
อ่าร่วมกันทำแพแล้วก็ เทสเลยว่าแพเนี่ยใช้ได้เปล่า
แต่ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรผมว่ายเป็น
แค่เธอวาง
ที่พี่จอยเขาพยายามเหลือเกินที่จะให้ผมมาที่นี่ที่กาญจนบุรีก็เพราะว่าพี่จอยเขาไม่ลงน้ำครับอันนี้เขาก็เลยบอกอ้าวน้ำแข็งลงไปเลยให้ผมลงไปเล่นแพซะอย่างนั้น
ยามที่เธอหลับไหล ดาวอิงไฟกับฉัน หากท้อจะคอย
กำจัดผักตบชวาที่มันเคยติดสะพานมากมายเนี่ยก็เอาแพพวกนี้เป็นตัวช่วยพยุงเพื่อให้เราได้ทำงานง่ายขึ้นเดี๋ยวจะชวนน้ำแข็งลองลองเคลียร์ผักตบชวาที่มันค้างอยู่ที่ต่อหม้อดีไหมครับ
ได้ได้ ได้เลยครับหลวงพี่ ของตอหม้ออันนี้แค่นี้เล็กๆนะครับหลวงพี่เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับช่วงที่น้ำท่วมตอนตุลาปีที่แล้วก็ เนี่ยบริเวณสามสี่ตอหม้อเนี่ยติดกันเป็นพืชคือระหว่างตอหม้อก็มีด้วยเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็นักศึกษาก็มาช่วยกันเอาออกไป
เราต้องมีเครื่องมือที่จะพยุงตัวเราไปให้ได้ก็คือความดีหรือธรรมะ เราได้ธรรมชาติที่กล่อมเกลาใจเรา เห็นความกว้างของแม่น้ำท้องฟ้าต้นไม้ใบหญ้าความเขียวขจีก็สดชื่นเราจะทำให้เราเข้าใจชีวิตแล้วมีความสุข เข้าไปถึงธรรมะข้างในใจให้ได้
เออ ก็
นมัสการค่ะหลวงพี่ค่ะ
นมัสการหลวงพี่นะครับ
ตั้งใจว่าจะทำให้ ให้เป็นที่พบเจอกันของเด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยเรื่องเรียนเรื่องการแนะนำกันทางเรื่องการศึกษาทุกด้านแล้วก็มาทำรายงานการบ้านอะไรกันได้อยู่กับ ธรรมชาติแล้วก็
ครับ
หลวงพี่เองคิดว่าในวิถีบ้านเรามันเป็นเรื่องของ ความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย
ครับ
มามาชมต้นไม้มาชมทุ่งนามาชมแปลงผักหรือมาดูสายน้ำที่ยังค่อนข้างที่จะ บริสุทธิ์อยู่ก็อาจจะผ่อนคลาย
ค่ะ
โดยโดยเฉพาะถ้าบางครั้งได้มาทบทวนตัวเองดู
อืม
ลดความรุ่มร้อนอะไรในใจอยู่เราก็มีความสุขขึ้น
ครับ
มีบ้านนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ ทุกคนมาแล้วอาจจะรู้สึกผ่อนคลาย
มันเหมือนกับได้รับสิ่งดีๆกลับไปครับแบบ
และจะรู้ว่าจริงๆแล้วบ้านพี่สอนน้องนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งที่ยังคงมีอยู่นั่นก็คือเรื่องของความอบอุ่น
ครับ
นะคะ
อยากให้ทุกคนช่วยเหลือกัน
เดี๋ยว เห็นน้ำแข็งนะคะเหนื่อยๆมาขึ้นมาจากน้ำอืมก็เลยมีคุณแม่
ครับ ครับคุณแม่คุณแม่ของหลวงพี่มาโนดครับ
ทำกับ ค่ะ
นะฮะทำกับข้าวให้เรากินอาจจะเห็นว่ากับข้าวนี่คือต้องเป็นแบบร้านอาหารแน่นอนวันนี้พามากินอาหารไม่ใช่นะครับคุณแม่แค่แบบอันนี้คือทำพิเศษเพื่อพวกเราเฉยๆคุณแม่นี่ไม่ได้เปิดร้านอาหารแต่อย่างใด
ดู
แต่แต่เมนูแต่ละเมนูนี่คือแบบยิ่งใหญ่มากครับ
ดูสิคะ
ก็คือมีทีมงานอะไรมาหรือว่าเป็นนักศึกษาที่จะมาเข้าค่ายหรือจะอะไรก็จะรับทำ
อ๋อ ขอขออนุญาตกินเลยนะครับคุณแม่
เอาเลย
ค่ะได้เลย
ครับ มา
หลังจากที่เรานะคะไปมอมแมม
มอมแมมเลอะเทอะมาเลยลุยมาเต็มที่วันนี้
ใช่แล้วก็ได้มาเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องนิดนึง
เปลี่ยนแค่ให้มันดูดีขึ้นหน่อยนึงนะโอ้โหพี่จอยดีแล้วโอ้แต่พี่แต่งแบบเต็มมาก
นี่ดูดีแล้วเหรอคะ
มันเป็นวังใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ค่ะ เป็นรีสอร์ทค่ะ เพราะว่าเราอยากจะแสดงให้เห็นถึงว่าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็มีการท่องเที่ยวแบบหลากหลาย
อืม
แล้วก็มาแบบว่าหรูหราผ่อนคลาย
ค่อนข้างจะหรูมากเลยทีเดียวฮะ
รีแลกซ์ นี่
โห
ถูกไหม
เรียกแค่ว่าเข้าไปเราเป็นคุณชายคุณหญิงกันเลยเดินเข้าไปแบบ
แน่แน่นอน ซึ่งสไตล์นี้นะคะ ถือว่าเป็นสไตล์
ครับ
colonial ค่ะ แบบฝรั่งเศส
มันผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากที่นี่อย่างเก้าอี้ตัวนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นเก้าอี้ที่แบบเหมือนอยู่ในรูปถ่ายตามบ้านของเราที่เป็นรูปของคุณทวดนั่งกันอะไรเงี้ยโอ้โหรุ่นคุณทวดเลยนะ
ค่ะ อ๋อ เอาจะดูเก่าๆหน่อยนึง
ใช่
น้ำแข็งจ๋าจริงๆนะเวลาเราไปพักที่ไหนเนี่ย ถ้าบอกว่าเออที่อย่างนี้นะ มีความสะดวกสบายหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามีความปลอดภัยหรือเปล่า คือเราต้องดู
สะดวกสบายสักแค่ไหน
เข้าไปเลย ว่า
โอ้
เป็นอย่างไร
อันนี้คือ
ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงกว้างนะคะ
อ๋อ
โหเอาที่เปิดไว้ใช่ไหมเป็นห้องอะไร
เข้ามามาเนี่ย ใช่ครับนี่โซฟาไว้นั่งแบบนั่งเล่นอ่าอันนี้โต๊ะกินข้าว
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาย คุณชายจะเอาอะไรไหมคะ
เอาแฟร์แก้วหนึ่ง
เอาโอเคค่ะอ๋อนี่ก็เป็นห้องนอน
โอ้ใหญ่มากแล้วมีระเบียงอีกอ่ะคือเรามีระเบียงเหมือนระเบียงร่อบห้องใหญ่เลยอ่ะ
นี่ ใช ถูกต้อง แล้วก็นี่ก็คงเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ
ใหญ่มาก
ก็คงปกติธรรมดาธรรมดา
อ่า เรามาดูตู้เสื้อผ้าครับ
โอ้
มันไม่ใช่แล้วคือสมมติเดินในห้องปุ๊บเหนื่อยนั่งพักก่อนเจอห้องน้ำแล้วเหนื่อยเลยโอ้โหห้องน้ำมันใหญ่ขนาดนี้
เออ โหเนี่ย ผู้หญิงต้องการแค่นี้ ต้องการแค่นี้จริงๆ
เนี่ยผู้ชายก็ต้องการกันแบบนี้เหมือนกันไม่แค่ผู้หญิงครับ นอนปุ๊บอาบน้ำเย็นๆมองแบบเนี่ยท้องฟ้าต้น้ไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเจออะไรที่ถูกใจเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอันนี้เลยเนาะ
โอ เออเอาอันนี้เลยเหรอเออ
นิ่มด้วยแบบเออ
ก็ได้ก็แล้วแต่น้ำแข็งแหละ <laughs> เพราะว่าห้องนี้มันก็ราคาประมาณแบบนิดหน่อยห้า
ครับ เท่าไหร่พี่
ห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่
เออ ห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่
ใช่ทท
เขาจัดจัดหน่อย
ทำไมอ่ะ ไม่พักแล้วเหรอ
ใช่
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ เรามาที่สวยงามอย่างนี้นะคะ ก็ต้องปิดท้ายด้วยดินเนอร์หรูๆค่ะ กับน้องน้ำแข็ง
ครับคือมัน หรูมากไปหรือเปล่าพี่มันหรูมากจนแบบชีวิตผมไม่เคยหรูขนาดนี้มาก่อนเลยนะเหมือนเราอยู่ในวังอะพี่ตอนนี้นั่งดินเนอร์ในวังริมสระน้ำ
โอ้โห นี่ และต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่สวยๆแห่งนี้ค่ะ ที่ให้เรามานั่งกันอยู่นี่แล้วก็นอนพักกับเทวมันตารีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
ครับ และขอขอบคุณครับถ้ำผาทาสานที่บอกไปครับวันนี้คือผมเรียกว่าแวบมาหาพี่จอยแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับจากกาญจนบุรีเนี่ยเดี๋ยวไปกระบี่ต่อเลย
ริเวอร์แควรีสอร์ทครับ
ว้าว
คราวนี้ไปกระบี่เนี่ยผมอยากจะอวดเหลือเกินคือลุยมากขึ้นมันมากขึ้นผมปีนอะไรอันเนี้ยเต็มเต็ม
adventure สำหรับวันนี้นะคะ จอยและน้ำแข็งนะคะ ขอรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะคะค่ะราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ